Hi สวัสดีค่ะทุกคนก็ห่างหายไปนานนะคะกับคลิปช่อง Annieonearth ของเรานะคะอ๋อลืมบอกทีมงานเราวันนี้นะคะ แล้วก็มาอยู่กับเฟิร์นตุ้ยอีกแล้วนะคะ อยู่กันมาตั้งแต่ปี1นะคะ จนตอนนี้เรียนจบไปเกือบปีแล้วนะคะ เราก็ยังทำงานด้วยกันอยู่นะคะ
จนไปเช่าชุดครุยก็ไปด้วยกัน
ใช่เราก็จะไปเช่าชุดครุยกันนะคะ วันนี้ซึ่งเดี๋ยวไปดูเลย เพราะว่าเอาจริงๆเราก็ตื่นเต้นเหมือนกันเราก็ยังไม่เคยเช่าชุดครุยเลยเดี๋ยววันนี้จะมาพาไปดูบรรยากาศในการเลือกชุดครุยของเราไปดูร้านแล้วก็ มาบอกทริคเล็กๆให้ฟังด้วยค่ะ ตามไปดูกัน ไปเลย
เข้ามาถึงในร้านนะคะเราก็มากรอกใบเช่าชุดครุยกันเลยค่ะ ซึ่งเขาก็จะมีกล่องวางไว้ให้อยู่แล้ว แล้วก็มีโต๊ะแบบเป็น station ให้เราเข้าไปนั่งกรอกได้เลย เขาก็จะคอยบอกเราเรื่อยๆเลยนะว่าแบบทำยังไงต่อ step ต่อไป step ต่อไป คือไม่ต้องกลัวว่าแบบเข้าไปแล้วเราจะเอ้ยงงหรืออะไรเลย เพราะว่าเขาแบบบอกเราหมดเลย
นี่เสร็จแล้วเราก็มานั่งรอกันตรงนี้นะคะทุกคน โอเค
เชือกอันนี้เอาคล้องกับกระดุมเสื้อข้างในนะครับผม อันที่มีเชือกนี้อยู่ด้านหลังนะครับ อันนี้อยู่ด้านหน้าของขวาเชือกนี้สามารถปรับได้นะครับผม
โอเค โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้ยอยากทำผมอย่างนี้ค่ะแล้วป้า เนี่ยถ้า
อุ๊ย
ผมนี้คือจบเลย
น่ารักมาก อุ๊ย บัณฑิตแอนและบัณฑิตเต้ย เป็นชุดที่อยากใส่มาตลอดเพราะอะไรรู้ไหม เหมือนฮอกวอตส์ เหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์
เปลี่ยนได้ใช่ไหมครับ
โอเคค่ะ
ถอดเลยนะแขวนไว้แบบนี้เลยนะครับ
Hi เด็กหญิงแอนนี่รายงานตัวค่ะ วันนี้หน้าเต็มแบบนี้ทุกคน makeup สวยมาก หลังจากที่เมื่อกี้ทุกคนเห็นเราแต่งใช่ไหม
ต้องขอโทษทุกคนจริงๆ คือไฟล์วิดีโอนะคะ มันมีปัญหา อันนี้ก็เลยขอเป็นแปะว่าพี่ช่างแต่งหน้ากับพี่ที่ทำผมให้อันนี้เอาไว้แทนค่ะ ทุกคนดูดีเขาแบบแต่งสวยมาก แล้วก็ทำผมสวยมาก
ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางไป location แรกกันแล้ว location วันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปที่วารีกันก่อนแล้วก็ค่อยไปที่อ่างแก้วมชค่ะ และเราก็อยู่กับเฟิร์นอีกแล้ว วันนี้พบเด็กนักเรียน2คนที่หน้าเต็มมาก
โดนครูด่า
ใช่ อันนี้คือลุคแต่งหน้าไปไงให้ครูจับได้ ก็เดี๋ยวเราถ่ายชุดนักเรียนก่อน แล้วก็จะเปลี่ยนเป็นชุดนักศึกษา แล้วก็ถ่ายครุยกันไปเรื่อยๆ ก็จะพยายามเก็บบรรยากาศมาให้ทุกคนดูนะคะ แล้วก็จะให้ดูรูปกันด้วย คือแบบ วันนี้ภูมิใจนะ เมคอัพสวย ของเฟิร์นก็สวยมาก หน้าขาวมาก
ผมก็คือเหมือนตอนไปเรียน <laughs> ปกติเลยอะ
อันนี้ก็คือขอเซตหน่อย ทรงเจ้าหญิง
อันนี้ก็ทรงผมปกติตอนเราอยู่โรงเรียนปะ
อ๋อจริงจริงจริงปกติไปโรงเรียนก็ทรงนี้ค่ะ สวยมากอ่ะ หยุดชมตัวเองไม่ได้
บ้าจริงนี่ฉันหยุดชมตัวเองไม่ได้เลย
สวยจริง ถึงโรงเรียนแล้ว เดี๋ยวเราจะมาถ่ายตรงนี้กันทุกคน เข็มขัดแล้วค่ะ
ผมปิดหน้าค่ะ สวยค่ะ น่ารักค่ะ แอนนี่
ตอนนี้ของอันนี้ก็ถ่ายเสร็จไปหลายท่ามากนะคะ อันนี้มาดูเฟิร์นถ่ายกันบ้าง อันนี้พี่เอนะคะ นี่นะคะพี่เอ จัดท่าเก่งมาก
เหยียบขานิดนึงครับ เหยียบขาเหยียบขาเลยเหยียบขาเลยตึงๆเลยงั้นแหละ
โอเคค่ะทุกคน location สนาม
เปลี่ยนไปแล้ว
ตามช่างภาพไปก่อน ทุกคน location ที่2ของเราสนามหลักสี่นะคะ อันนี้คือ
มือร้อนเหรอ พร้อมนะครับ เราดูว่าหลังดี ดันไปเลย
ตรงนี้นะคะคือเป็นจุดที่เราเนี่ยมาเข้าแถวตอนเช้าทุกวัน เห็นป้ามันจะมี ธงชาติอยู่ข้างบนด้วย ก็เดี๋ยวย้ายโลแล้วก็จะพาไปดูที่อื่นอีกนะคะ ตอนนี้เหนื่อยมาก ประทับใจหน้าสวยๆ สวัสดี YouTube หน่อย สวัสดี YouTube บ๊ายบาย ดูเด็กๆ เด็กๆกำลัง bye bye ไป bye bye มาแล้วก็ซ้อมละครเวทีกันอยู่นะคะ แดดร้อนมากทุกคนเราเลือกมาถ่ายภาพกันตอนบ่าย ก็ประมาณนี้ นี่ สนามเด็กเล่นนะคะ location นี้ สีฟ้า ทุกคน location นี้คือ เราได้หมุดเข้าไปในนี้นะคะ แล้วก็ โผล่ขึ้นมาในรูสองช่องนี้ แล้วก็เข้าไปในท่อนี้ นี่ แล้วก็สไลเดอร์ตรงนี้ลงมา นั่นแหละค่ะ ตอนนี้ก็เฟิร์นถ่ายรูปอยู่ นี่ตอนนี้นะคะ ถ้าถามว่าเราทำอะไรอยู่ สวัสดีค่ะ <laughs> ถ่ายรูปค่ะ
โอเคครับ
ค่ะ
สาฟิงโกไม่อีลินท่องไว้นะคะทุกคนไม่ใช่นะคะ นี่ไม่ใช่โฆษณานมผงนะคะ นี่คือภาพของแอนนี่เซตที่ถ่ายที่สนามเด็กเล่นนะทุกคน เป็นเซตที่ตั้งแต่แอนนี่ถ่ายมาทั้งหมดแอนนี่ชอบเซตนี้ที่สุดเลยค่ะ
เดี๋ยวจะไปเปลี่ยนชุดแล้วทุกคน ไม่ไหว เปลี่ยนชุดแล้วนะคะทุกคน นี่ ก็เฟิร์นกำลังถ่ายอยู่นะคะ ตรงแป้นบาส เมื่อกี้ก็ไปถ่ายคู่มาแล้วอันนี้ก็ มาเปลี่ยนรองเท้าก่อนเพราะว่าอะไร เพราะเราใส่รองเท้าวิงวิงแบบนี้ค่ะทุกคนคือเราอยากใส่รองเท้าที่มันแบบ วิงวิงเราก็เลยมาเปลี่ยนรองเท้าก่อนละกันเดี๋ยวค่อย ไปถ่ายเดี่ยว
ตลอดการถ่ายรูปนะคะ ก็จะมีถ่ายฟิล์มด้วยอย่างที่เห็นภาพตรงนี้ก็จะเป็นฟิล์มนะคะ
ทุกคนใส่ชุดเต็มแล้วเห็นไหม Energy drop เพราะอะไรเพราะเจ็บเท้า คือรองเท้าขอโทษนะทุกคนอันนี้แบบอาจดูไม่สุภาพแต่ว่า
รองเท้ามันแบบ เจ็บ
มากทุกคนรองเท้าเจ็บมากไม่ไหวอ่ะ ก็เลย Energy drop แล้วก็ ไม่ค่อยจะ happy เลยเปลี่ยนก่อนละกันเป็นผ้าใบสีขาวเหมือนเดิม นี่นะคะขับรถกันไปทางอย่างนี้ ถ่ายที่วาลีเสร็จแล้วทุกคนกำลังจะไปถ่ายกันที่อ่างแก้วต่อนะคะ คือ แอร์เป่าหน้าแรงมากเลยดิผมปลิวนึกว่าขับรถเปิดประทุน
น้านิ่งหันมามองกล้องครับ
เซตอ่างแก้วเนี่ยเป็นเซตที่ไม่ค่อยได้เก็บเบื้องหลังมาให้ดูเลยนะคะ เพราะว่าแบบเราถ่ายกันชุลมุนวุ่นวายมาก แล้วเวลามันก็ค่อนข้างเร่งรีบ แต่ภาพที่ออกมาก็คือแบบสวยมากนะคะ
ก็จบไปแล้วนะคะกับ 1 วันในการถ่ายรูปรับปริญญานอกรอบของเรานะคะ บอกเลยนะ คือเหนื่อยมากถ้าทุกคนเห็นไอ้นี่ตลอดทั้งวัน แต่ว่ารูปที่ออกมานะคะ ก็คือสวยปังมากทุกคนพี่เอคือแบบสุดบิวเก่งจริงๆ ถ้าใครสนใจเนี่ยก็ติดต่อถ่ายรูปกับพี่เขาไปได้นะคะ และที่สำคัญหน้านี่ก็ยังสวยเป๊ะนะคะ นี่เมื่อกี้นี้นะคะ ก็บอกใช่ไหมว่าจะมาบอกทริคในการเลือกชุดครุย สรุปคือ ประสบการณ์ครั้งแรกเหมือนที่ทุกคนเห็นเลย คือทุกอย่างมันเกิดขึ้นไวมาก เขียนใบวัดตัว ได้ชุด ลองชุด ใส่ชุดเสร็จกลับ แล้วก็ได้มาเลยทุกคน อันนี้คือ process ไวมาก ไม่มีการไปเลือกทีละตัวหรืออะไรอย่างงี้นะ เขาก็คือจะจัดชุดมาให้เลย ถือว่าพามาดูบรรยากาศละกัน เพราะว่าวันจริง มันก็จะเร็วแบบนี้แหละค่ะ ถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยมาเช่าชุดรับปริญญา มันจะเร็วประมาณนี้เลยพามาเป็นแบบชมบรรยากาศ one day กับแอนนี่ละกันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้แอนนี่ด้วยนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนละค่ะ บ๊ายบาย